กราบสวัสดีพี่ป้าน้าอาและท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมกลับมาทำคลิปเป็นปกติแล้วนั่นเองนะครับก็หลังจากที่ห่างหายไปโคตรนานเลยนะครับพอติดกับการเรียนหนังสือด้วยแหละเออผมก็ขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็คือ ห้า ฉากโชว์เทพของซาวาดะสึนะโยชินั่นเองนะครับ อี พี ที่เท่าไหร่วะ อ๋อ อี พี ที่สามนั่นเองนะครับก็จะมีฉากไหนฉากอะไรกันบ้างนะครับก็มารอดูกันเลยก็ฝากกด like กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันนิดนึงนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องผมนั่นเองก็คลิปนี้ขอสัก อืม สามสิบไลค์ก็แล้วกันนะเพราะผมหายไปนานนะครับก็อาจจะได้ไลค์น้อยนิดนึงนะครับก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะก็ไปดูกันเลย let's go โอเคก็มาอยู่กันฉากที่หนึ่งนะซึ่งฉากที่หนึ่งนะก็จะเป็นในตอนที่หนึ่งร้อยสามนั่นเองนะครับก็จะเป็นฉากที่สึนะนะครับได้ต่อสู้กับเดนโรนะครับซึ่งจุดสังเกตของเดนโรนะครับก็คือคนที่ใช้หอกสายฟ้ากับหมูสายฟ้าตอนที่สึนะนะครับได้บุกไปฐานทัพมิลฟิโอเล่นั่นเองซึ่งเดนโรนะครับเขาก็เป็นศัตรูคนแรกนะครับที่สึนะนะครับได้จัดการในตอนที่สึนะนะครับได้บุกฐานทัพมิลฟิโอเล่นั่นเองนะครับและในฉากนี้นะครับก็จะเป็นฉากที่สึนะนะครับได้ใช้ X Burner เป็นครั้งแรกในการต่อสู้จริงอีกด้วยนะครับซึ่งเป็นฉากที่โคตรเท่อีกหนึ่งฉากเลยก็ว่าได้นะครับผม
จงแหลกไปซะโอโปอิเล็กโทรช็อค อ้าวเฮ้ยนี่ทำไมดึงไม่ออกล่ะเนี่ยเฮ้ยทำไมกันเฮ้ย
สังเกตเห็นเปลวไฟนั่น แสดงว่ายามาโมโตะกับโกคุเดระก็พัฒนาขึ้นแล้ว
ออกมาเลยอิเล็กโทรชินเกียเล่ แกใช้สองมือไม่ได้แล้วนะ อย่าเอาเฮ้ยเว้ย
X Burner
โอเคก็มาอยู่กันฉากที่สองนะซึ่งฉากที่สองนะก็จะอยู่ในตอนที่หนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยเจ็ดนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นฉากที่สึนะนะครับได้ต่อสู้กับคิงบอสกานั่นเองนะซึ่งคนควบคุมนะครับก็คือสปาน่านั่นเองนะซึ่งถ้าในศึกครั้งนี้นะครับคิงบอสกานะครับมาตัวเดียวเดียวนะครับสึนะเอาชนะได้สบายๆอยู่แล้วนะแต่นี่เล่นมากันห้าตัวเออซึ่งคิงบอสกาหนึ่งตัวนะเท่ากับค่าพลังของสึนะหนึ่งคนอ่ะเออนี่เล่นมากันห้าตัวก็เท่ากับสึนะห้าคนแล้วสึนะหนึ่งคนอ่ะเออจะสู้สึนะห้าคนได้ไง ซึ่งในศึกครั้งนี้นะครับทำเอาสึนะนะครับตกที่นั่งลำบากเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายนะสึนะเขาก็ได้ใช้แบบท่าไม้ตายที่เขานะครับได้ร่ำเรียนมานะครับทั้งเดือดทะลุจุดศูนย์ First Edition เดือดทะลุจุดศูนย์ดัดแปลงแล้วก็ X Burner นะครับจนสามารถเอาชนะ King Bosca ทั้งห้าตัวไปได้นะครับซึ่งจะเป็นฉากโคตรเท่อีกหนึ่งฉากเลยก็ว่าได้นะเออ
เรือทะลุจุดศูนย์ First Edition เรือทะลุจุดศูนย์ ดัดแปลง X Burner Air
โอเคก็มาอยู่กันฉากที่สามนะซึ่งฉากที่สามนะครับก็จะอยู่ในตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านั่นเองนะก็จะเป็นตอนที่สึนะนะครับได้ต่อสู้กับหน่วยก้านมรณะของไอริสนั่นเองนะครับหลังจากที่สึนะนะครับได้สามารถเอาชนะคิงบอสกาได้นะครับทำให้สปาน่านะครับเขาประทับใจในการโจมตีของสึนะนะครับก็คือ X Burner นั่นเองนะซึ่งสปาน่านะครับเขาอยากทำให้ท่านี้นะครับสมบูรณ์นะครับทำให้เขานะครับได้ผลิตคอนแทคเลนส์ออกมานะครับทำให้สึนะนะครับสามารถใช้ X Burner ได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับแต่ทันใดนั้นนะครับหน่วยก้านมรณะของไอริสนะครับเขาก็ได้โผล่มาพอดีนะครับเออก็แบบว่ามันถึงเวลาที่พระเอกโชว์เท่นะเออก็หลังจากที่สึนะนะครับได้ใช้ X Burner แบบสมบูรณ์แบบนะครับทำเอาอิเอะโชอิจินะครับตกตะลึงในพลังของ X Burner ของสึนะไปเลยนะครับเพราะหลังจากที่สึนะนะครับได้ใช้ X Burner ไปนะครับทำให้ฐานทัพของมิวฟิโอเล่นะครับหายไปถึงสามบล็อกด้วยกันนั่นเอง
จัดการมันซะ งั้นเหรอ ยังเผาผลาญไม่พอสินะ แสดงพลังที่แท้จริงให้พวกมันได้เห็น
ถ้างั้น
<laughs> สปาน่าหักหลังกันจริง ๆ สินะ ฉันไม่มีธุระกับคนทรยศอีกต่อไปแล้ว
Operation X X Burner
โอเคก็มาอยู่กันฉากที่สี่นะซึ่งฉากที่สี่นะก็อยู่ในตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสองถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้านั่นเองนะก็จะเป็นฉากที่สึนะนะต่อสู้กับอัศวินมายานั่นเองนะก็หลังจากที่สึนะนะครับสามารถเอาชนะหน่วยก้านมรณะของไอริสไปได้นะครับสึนะก็ได้ออกเดินทางมุ่งสู่ห้องทำงานของอิเดะโชอิจินะครับแต่ อัศวินมายานะเขาก็ได้ออกมาขวางไว้นะครับก็ได้เกิดการต่อสู้นี้เกิดขึ้นแต่ตอนแรกนะครับสึนะนะครับเขาไม่สามารถสู้อัศวินมายาได้นะครับเพราะเขานะใช้พลังงานไปเยอะแล้วนะครับหลังจากยิง X Burner ไปนะครับแต่หลังจากที่เขานะครับได้รับการช่วยเหลือจากรีบอร์นนะครับเขานะครับก็ได้หลอกล่อนะครับจนสามารถใช้เดือดพลุจุดศูนย์ดัดแปลงประกบดาบนะครับและได้ดูดเอาพลังดับเครื่องชนของอัศวินมายามาเสริมให้กับพลังของตนเองนะจนสามารถเอาชนะอัศวินมายามาได้นั่นเองนะครับแต่ว่าในครั้งนี้นะอัศวินมายานะเขายังไม่ใช้พลังที่เต็มร้อยของเขานะครับเพราะเขานะกำลังสับสนกับดวงตาของสึนะนั่นเองนะครับเพราะดวงตาของสึนะนะครับดันไปคล้ายกับดวงตาของยูนิซึ่งเป็นบอสเก่าของเขานั่นเอง
แค่นี้เหรอลองตัวเล่น จะหนีเหรอ ท้ายก็หันหลังให้ฉันอย่างนั้นเหรอ ใช้ท่าพลกันเป็นตัวล่อ
X Burner เดือทะลุจุดศูนย์ดัดแปลง ประกบดาบ
เปลวไฟ ถูกดูดเข้าไป หน่อยแก
โอเค ก็ฝากกด like กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกันนิดนึงนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องผมนั่นเองนะครับก็มาอยู่กันฉากสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับก็อย่างที่พูดไปนะครับว่าในคลิปนี้นะครับขอ สามสิบ Like นั่นเองนะครับก็จะมาทำ อี พี ต่อนั่นเองนะซึ่ง อี พี ต่อนะก็ผมได้อ่านคอมเมนต์มาดูแล้วนะครับว่าเพื่อนๆนะอยากให้ผมทำเกี่ยวกับ ห้า ฉากโชว์เทพของยามาโมโตะทาเคชินั่นเองนะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับใน อี พี หน้านะแต่ อี พี นี้ขอ สามสิบ Like ก่อนเออก็มาอยู่กันฉากสุดท้ายนะครับซึ่งฉากสุดท้ายนะครับก็จะอยู่ในตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ก็จะเป็นฉากที่สึนะนะครับต้อง tag team กับโอคุเดระนะครับเพื่อต่อสู้กับโคโรเนโรนั่นเองนะเพื่อเอาสัญลักษณ์ของอังโกบาเลโนเพื่อไปใช้กับอาวุธกล่องนั่นเองนะครับก็หลังจากที่สึนะนะครับได้รู้ความจริงนะว่าอิเรโชอิจินะครับคือพวกเดียวกับเขานะครับอิเรโชอิจินะครับเขาก็ได้มอบอาวุธกล่องให้กับสึนะแล้วก็ผู้พิทักษ์ทุกๆคนด้วยนะครับแต่เงื่อนไขการใช้กล่องนะครับเขาต้องได้รับสัญลักษณ์ของอังโกบาเลโนนะครับครบทั้งเจ็ดคนก่อนนะครับถึงจะสามารถใช้งานอาวุธกล่องได้นั่นเองนะครับพวกของสึนะนะครับเขาก็ได้ย้อนอดีตกลับมานะครับเพราะในอนาคตนะครับพวกอังโกบาเลโนนะครับได้ตายไปหมดแล้วนั่นเองนะครับด้วยเหตุนี้ก็เลยเกิดการต่อสู้ครั้งนี้ขึ้นนั่นเองนะครับระหว่างสึนะและโกคุเดระปะทะโคโรเนโร
เอาแล้วนะ ย่า ทางนี้ไฟ หาเกินไปแล้วไว้ให้ เฮ้ย เจ้านี่ละเป็นไง แน่ใจแล้วงั้นเหรอ
เกตวัดสมมาตร เตรียมพร้อมยิงได้
X Burner
Maximum Burst
ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันนิดนึงนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องผมนั่นเองนะก็คลิปนี้ขอ สามสิบ Like อย่างที่บอกไปนะก็จะมาทำ อี พี ต่อไปนั่นเองนะครับซึ่ง อี พี ต่อไปก็ อย่างที่เพื่อนๆขอมานะก็คือยามาโมโตะทาเคชินั่นเองนะครับก็ฝากกด like เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะก็ช่วงนี้นะผมจะกลับมาทำคลิปปกติแล้วนั่นเองนะก็อย่าลืม กลับมาติดตามผมกันนิดนึงนะก็ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะก็ไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ